สวัสดีครับแฟนๆตะกร้อลอดห่วงทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องน้องหมูเพรียว FC ตะกร้อลอดห่วงนะครับ
ตบมือกับเด็กวัดมอนครับมา
คลิปนี้นะครับก็จะพามาชมการแข่งขัน
ตลาดภูครับ
ตะกร้อลอดห่วง
โลก
งานประจำปีวัดม่วงเพชรเกษม
พ่อตักสินมหาราชขนานแท้ครับนี่
63 นะครับ ทีมที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็เป็นทีมเด็กวัดมอญนะครับจากตลาดโพ
หัวหน้าทีม ผู้ จะมีตำแหน่งใหม่ในชมรมแล้วก็คือผู้สังเกตการ
นักกีฬาเวทประเภทขอนะครับ
ไอ้นุยกให้เป็นผู้แปลงสารเลยเค มาโบกมือมันไม่มาด้วยมั้งใส ฟุบ
เดี๋ยว40 นาทีก็จะรู้นะครับว่าจะทำคะแนนสักเท่าไหร่นะครับสำหรับทีมเด็กวัดมอญนะครับ
เอาเถอะ ตอนนี้ประเภทขอนะครับแม่วันนี้รุนแรงเหลือเกินสำหรับปีนี้
ประเภทขอเด็กวัดมอญ
538นนท์สิงคุ
ก็สำหรับทีมเด็กวัดมอญนะครับก็
557สุวัสดิ์ก่อสร้าง 698 อินทราม 1007
ทำการแข่งขันมันมาที่ผ่านมาเมื่อต้นเดือนนี้ที่
วันนี้ไม่มีลง 15 บวงเบอร์
วัดหนังวิจิตรการนิมิตซอยจรัญ 13 ก็ได้แชมป์มานะครับ
ในเม่นในเม่นการในฟ้านครหลวงคู่กันในยอ
ขอเสียบกอหนึ่งท่านนะครับที่วัดนั้น มาวัดม่วงนี่ก็ประเภทขอล้วนๆเลยนะครับไม่มีเสียบกอนะครับ
เอาละครับประเภทขอนี่เขาไล่กันรุนแรงนี่เดี๋ยวขายบัตรก่อนดีกว่านะครับรอบนี้พัดลมเหมือนเดิมนะครับลอตเตอรี่อีกหนึ่งชุด ลายครับหมายเลข7 12 คะแนน
ไหลครับไหลของในโต้งเจเลวัดงาม12คะแนนนะครับ
โอ้หนังเสือยิ้มเจอแดดล้วนๆมา
โอ้โห ไหลจะเลไหลจะเล
ทีเล็กก็ไม่มา
ไหลในยาวครับ
ลายครับ เบอร์5 เด็ก
เบอร์ 5สุรพลยะอัมพันธ์
เรียบร้อยครับเขาครับ
ไหล12คะแนน
ย่าเขาบอกว่าเมื่อกี้ท่านตำรวจไปบอกไม่ได้คนขายเครื่องกรองน้ำนะตามเจ้าที่ตำรวจนะครับ ใครไปขอบัตร13หลักกันนึกว่าขอไปทำไม่ใช่ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ไหลในยอชนสันเต็มๆเลย
ท่านผู้มีเกียรติครับเมื่อกี้เจ้าที่ตำรวจจากสน.เพชรเกษมก็ไปขอบัตรประชาชนของท่านนะครับเพื่อออกแสดงความคิดเห็นจากสน.ตำรวจเพชรเกษมนะครับต้องท่านก็บอกขอกราบขอบคุณด้วยนะครับและขอบคุณท่านด้วยนะครับอุตส่าห์เดินมานะครับไอ้เราก็ตกใจนึกจะมาขายเครื่องกรองน้ำหรือจะมาขายของผ่อนเนี่ย
ไหล เลื้อยไปเข้าขอบสิ
ช่วงนี้ไม่มีแล้วหุ่นให้ซะด้วย นะไม่ต้องสายสืบ เอาไหลว้า
ไหลครับไหล12 คะแนนของหัวหน้าเจ
ย ผู้แปลงสารเดินแอคคิดผาเลยยาว
ไหลของหัวหน้าเจ
ไอ้นึกว่าผู้แปลงสาร
หมายเลข1 12 คะแนนเข้าแล้ว
เนี่ย ไอ้นี่เผลอไม่ได้มันอะไรเห็นจุ้ยครับเลย ประมาณนู้นเห็นอะไรวะเนี่ย ไอ้ยา
โอ้โห
ละเอียดถ้ากูสับสนเนี่ย นี่ละโปรโมเตอร์ตัวยงเลยครับ5 ไอ้ 6 7 เมษายนนะครับแล้วก็นี่แหละครับ6 พฤษภานี่นะครับเขาเป็นคนต้นคิด
เฮ้ยโดดแหมตรงเป๊ะอะไรยัง
ในการทำชมรมกลุ่มของเราขึ้นมานะครับทำบุญให้กับบรรพบุรุษอดีตนักกีฬาตะกร้อลอดบ่วงนะครับวันที่6
สะบัด ขอบบ่วงหลุดออกมาอีก
พฤษภาแต่ 4 5 ดูอีกทีหนึ่งลายของในมิ้นครับ
ไหลครับ ไหล 12 คะแนนหมายเลข3 ในมิ้น
12 คะแนนอันนี้เก่งๆ 2-3 ปีเนี่ยขึ้นมาเลยครับในมิ้นนี่ ชื่อมิ้นนี่แหละ
เวลา3 นาที
แต่มิ้นต้องทำใจนะอยู่กับชุดนี้มึงต้องทำใจนะมึงหันหลังหลังถลอกเลย
63 คะแนน
นะ รู้ไหม เราทนกับขูหน่อยเนี่ยแต่นี่ไม่พูดหรอกเดี๋ยวจะพักเองแค่ ไหลเบอร์สี่ตัวแดง
อะไรหมายเลข4 ครับอีก 12 คะแนน
แล้วดูเบอร์สี่กับเบอร์หกมันไม่มีสิทธิ์พูดเลยอ่ะมาแรกๆไม่พูดเลย นะ ตอนนี้เขายืนกันสี่คนมาเลิกแล้วมาเลิกมามิ้นเลิกแล้วมา
ลูกนี้ ชนสามเหลี่ยมดังโป๊ะ
เลิกแล้วมา ป้าเอานี่ มิ้นเอามิ้นเอานี่ไหลสองคะแนนนี่ คนเรามันจะเก่งต้องพัฒนานะครับบัตรตอนนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ60 บาทมาเพศขอนี่ปล่อยเขานิดนึงนะครับสัก20 นาที นะครับพอเพศขอเนี่ยกลับจะเข้ามาชิงวันที่23ได้หรือไม่เดี๋ยวต้องรอดู นะครับ เพราะยังเหลือว่าเพศ กออีกแล้วขออีกแล้วมา แล้วก็กอเคหมูหยอง ศีรษะก็10เมื่อกี้ดูโต้งมาแล้วครับนี่โต้งตลาดภูมาแล้ว ไล่12แดงเข้ามาเลขหนึ่ง ไล่เบอร์2แดงอ้าว โอ้โหมาเลยเว้ย มาแต่งตัวอย่างกตีก๊อปไม่อ่ะเอ้ยขุนแผนขุนแผนก็มากอบ อ้าว ไอ้ยาผมจะไม่ทันนั่งแล้วกัดเขาซะแล้ว ไอ้ยามึงซื้อไก่ให้มันกินทั้งไม้มึงก็ดูไอ้เดี๋ยวหางก็กระเด็กเชื่อกูดิอาจจะหิว ไหลแหมท่าสวยชิบหายเลยวันนี้เนี่ยโอ้โห นี่เตะเอาสวย เฮ้ยเอาเตะไอ้เคเอานะ ชื่อฉันเราก็ไม่ธรรมดาเด็กก็มอนครับ เดี๋ยวนี้ทีมใหญ่ๆเขามีแขนงกันครับบางทีมนั้นทีมนี้มันเรื่องปกติแล้วเค มันเป็นทีมที่รับรองว่า หมาบวงเมอ ยกไป
ทีมที่2ของวันนี้นะครับเด็กวัด
ลิททีพี่จะเตะไหมเบอร์ 5มันแน่
ตลาดผู้
ไอ้แกไอ้อาไอ้โทษน้องขวาขยับขวาขยับก็มึงไม่บอกมัน เอาเลยครับ สีไหล สีตาไป10ยก ข้างบวกโอ้โห มาสติสัญญาณไวที่สุดสี ไหลไม่ยอมลง5 นาทีกว่า โจไม่ได้เม่น นี่ดีกว่าว่าไอ้หนุ่มไฟฟ้านครหลวง ไหลครับ ยก กระโดด15ไปเกียรติศักดิ์ อันนี้เหรอทัตธิกร เอาโดดเลยยกไป โดด15เอาไล่งาเบอร์หนึ่งกระโดดแล้วมึงงานเข้าแล้ว12 คะแนนวันนี้เป็ด แล้วกูถามรักมึงหรือไงวะก็ทักมึงจังเลยวะยาว ฮะ คนนั้นไอ้ยาวไอ้หายาวผมไม่เคย ก็อย่างว่าละ ไหลตอนแรกก็อย่างว่าแล้วกัดเขาไว้เยอะนะไอ้ยาวเดี๋ยวมึงเสร็จแล้วมึงซื้อไก่ให้คนละไม้มาให้มันแทะอยู่แถวเนี้ยไอ้ยา ผม เราเบอร์ 3ไหลเต็มนะเม้น ไอ้ยาวมันอยู่ตรงนั้นนะหลังเวอหลังแหวะเชื่อกู มา อ๋อที่หัวหน้าทีมชัยภูมินี่ว่า เดี๋ยวต้องไปดูน้องหน่อยว่าชัยภูมิแล้วก็เราก็อดีตนักกีฬาเก่าด้วย กูอยู่ชัยภูมิไม่ตกรอบแล้วกูบอด มามึงไงพูดแล้วก็ให้เนี่ยพร้อมจะมีปะทะใช่แล้วหมาบกเมอ ตีไหลไปครับมึงทำได้อย่างกูไหมอ้าวมาดิ
เอาแบบนี้ทำหน้าปก
ลงไปมาเลยต้องไต่หัวหน้า
อยู่กับอนุสาวรีย์
นี่กงยกเฮียงเคหูหยอง
วัดมอตลาด
นี่แหละครับ
วัดพระเจ้าตากสินด้วย
เดี๋ยว4 5 6นะครับนักกีฬาคนใดจะร่วมทำบุญกันนะครับนี่เดี๋ยวเขาเลยครับโดยตรงผู้เก็บนะครับข้างหลัง แล้วเราจะมีตั้งกองทุนนะครับให้กับสำหรับช่วยเหลือกันและวงการตะกร้อระบวกนะครับ แล้วก็ขอตั้ง20 คนโดยการต้นคิดของหัวหน้าหนุ่มมันก็มีแล้วนะครับ ตอนนี้ต้นทุนมีอยู่แล้วยอดอยู่ 4,015 กระโจนหมายเลข 6 หมายเลข6
ขึ้นมาโบกมือครับมาโบกมือของนายอ หมายเลข65คะแนน
แต่ดูดิ
นายอนี่ก็รัฐวิสาหกิจนะครับ
จะได้กลับมาหรือไม่เด็กวัดมอนนะครับ
พนักงานการไฟฟ้านครหลวง หน้าที่การงานดีนะครับ
ตีลายไปหมด 80ไปบ่าย3เอา ไหล
เวลาผ่านไป 8 นาทีเศษคะแนน 150 เฮ้ย 10 นาที
12 พอลามไป 15ลายที่มาไหลดีจริงๆไม่ดูแล้วไหลมันสวยแต่มันไม่เข้านะตัวเนี้ย
200 นี่หรูหราเลยครับ
ยกไปมิ้น กระโจนไป8ยก15โอ้โหหาขาซอยยิบเลยหา ไม่สลับขาไม่ทันหัวเกือบทิ่มเลยอ่ะลิทเทลิทเท โดน15ไปก่อน พอลามไปไม่ละซอยขายุบเลยอ่ะ พอลามมากระโจน15ไปก่อน ยกไป นะเอาให้ดีเอาให้ดี มาตอนนี้แล้วครับบัตรยังไม่ หมดนะครับ
โอ้โห ชนขอบวง
60 บาทแล้วไม่ที่กัน
ม้าโบกมือครับอีก 15 คะแนนหมายเลข 4
15 ครับกระโจนเบอร์ 4เอาละวะ
คะแนน165
เม่นเอานะไว้เม่น จะกลับมาได้ไล่ก็ว่า
อะไร นายอ12 คะแนน
มันต้องคุณยอหรือไอ้ยอ
177
เอา วางไว้เลยไอ้เบอร์6เนี่ยไปยืนแถวท้องนาไม่ได้นะควายหยุดละมึงไหล15คะแนนเนี่ย
ไหล หมายเลข 4อีก 12คะแนนครับ
12คะแนนเอาไปเอา15แล้วกู 15ไป
เข้ากันดีฮะยังไม่ถึง
ไม่เลยหลุดไหวเว้ย
10 นาทีครับ 198ไอ้ 189ครับ
เอา มา เบอร์ 4 15แถมแม่งเลย ศีรษะเบอร์ 7ยกไว้
คนมาไหว้พระเจ้าตากสินเยอะนะเนี่ย
ก็แบบกติกาโจไง บอกไอเตะเดียวเขาหัวเหลือ9ศอกเหลือ8นะกระโดดเหลือ7 15ไป กระโดดไป
ไม่ใช่คนละอัน
8คะแนน เอา ยกไป
เขาก็ออก
ไหลไม่เข้าหมดว่า
แบบของเองแหละ
จะ10 นาทีแล้วนะเว้ย
ไว้สร้างถวาย
ซึก 15บัตรก็ยังไม่หมด เอาเก้าอี้ยังว่างนะจะโอ้ย15ก็มาเลข 4กระโจนเต็มไม่เล่า เต็มเบอร์ 4เต็ม
มีพระอยู่
เอาละ ว่าลูกนี้ละทีมนี้นะดูไม่ออกนี่เบอร์ 4ทีแดงเขาก็มีทีเด็ดของเขาเหมือนกันนะครับ
มัน
ว่าแต่ก็เขาเห็นอย่างนี้เด็กวัดมอนเนี่ย
เวลาผ่านไป10 นาทีครับคะแนนอยู่ที่ 215
นะ 15เห็นอย่างนี้หน้าเด๋อเด๋อด่าเนี่ยไม่ธรรมดาเหลี่ยมโคตรเยอะเลยศีรษะสิบแดน พลาไม่ในยอ ที่เบอร์ 6ใครไปเรียกกลางทุ่งนาแล้วควายหยุดเลยฮะเดินนี่ควายหยุดเลยตีไหลเข้าไป
ทำเยอะๆทำเยอะๆ
ศีรษะก็10ยอ ศีรษะก็10เม่นไป มดไป เม่นไปหมอมาเม่นไปอันนี้หมอเม่นไงสัตว์เยอะที่หายทีนี้ ตรงมดเม่นยาวหาเงินบอลไปหมดเลยเอา
คะแนน 2-2-2ครับไล่อีก12 คะแนนครับ
มาอันนี้ยอ เข้าแล้วเว้ยลูกคะแนน ไอ้จะไปทุ่งนาแล้วควายหยุดไปข้ามถนนรถชนในหาเอามาทีหนึ่งแต่ไว้เอาเว้ยยาวมาแล้วยาวคู่ยอ ยาว ยอมาดิมาดิโต้งมามิ้นมา ยาวเอาแล้วเว้ย โต้งมาครับมาเอาไปเลยครับอะไรวะ ไอ้อะ
เอาครับตอนนี้เวลาผ่านไป 11 นาทีคะแนนอยู่ที่ 2-3-4 ทีมเด็กวัดมอญจากตลาดภูครับนักกีฬาประเภทขอ
เตะหัวหยุดเลยตรงนั้นก็ดีแล้วเอา ฮึ พอลามไป 15ก่อน โจ15ไป11 นาที มาเว้ยมา
โอ้ยนึกว่าเข้า
15พลาม6ไม่ไป ยอมายาวยังไงเอ้ยน้อง ยาวไปครับ เอาละศีรษะ โอ้โห
โอ้ยมันชนขอบบนไม่ได้
โดน 15 ไป
น่าเสียดาย
มาบวกเบอร์ศีรษะก็10ตีไหลเข้าไป เอาให้ดีเอาละ ศีรษะก็10ก็โจรไปก่อนแล้วมาที่ ตีไหลไว้ต้องไอ้ยาวมายอ ยอ ยาวยาวไหมยาวระวังยอเอาแม่นเว้ยแม่นเว้ยแหมสอนยอคู่กันมอคู่กันอันนี้ มิ้นนะอันนี้มิ้นอันนี้มิ้นไม่เอา
เวลา 12 นาทีผ่าน 2 3 4
เอาเลยเขาได้ทำอันนี้ต้องนี่ต้องคู่กับหัวหน้าเคอันนี้ยอ
ไม่เข้าอีก
เอาละเมิงอันนี้ยาว มีมิน มดเลยมดเลย ยอ
โอ้โห
ควายจะหยุดไหมเดี๋ยวกูเรียกตั้งนานแล้วอย่าเอ้า
หยอดแล้วนะหยอดแล้วนะยังไม่ถึง
ทีหนึ่ง เบอร์ 5ไว้ก่อน ยอ
วันนี้ก็ดีนะครับ
ไอ้ ยาว
ลมไม่มีแดดไม่มีเล่นสบายสบาย
ควายจะเข้าข้อไอ้หาหยุดแล้วหยุดแล้วถือไปเมื่อก็ไป
อากาศกำลังดีครับ
พอลาม 15 มากันอันนี้แม่นแม่2 มอ 3 มออันนี้แม่นคู่กับเอายาวไว้แดกเอาทีนึง
เว้ย นาทีนี้ไม่โดนเลยสักลูก
ยอ ตีไหลเนี่ยละว่าแม่
ไหลครับไหลในยาว 12 คะแนน
ยอมายาวยัดไส้ตีไหลที่สองคะแนน
2 4 6
ครั้งที่สอง อีกทีพระรามมาเลยมิ้นตีตามไป10หมดใส่ไว้หมด มิ้นจะหมด นี่หมดนะ
โอ้โห
นี่ยอมาแล้วมิ้นมา15พอลามไปก่อนแล้วครับลึกดูแล้วว่าหมด
สามเหลี่ยมเต็มเต็ม
พอลามหมด
อย่าท้อนักกีฬาอย่าท้อ
โดดมิ้น
มันชนสามเหลี่ยมมั่งชนสัตว์มั่งอย่าท้อ
หัว ยาว ไหล ยอ
ถือว่าแนวเรามาแล้ว
ไหลยาวแปะ ให้มันยังไงวะยอยาวเดียวเอาดีๆเอาไว้นี่มันเทมา
เวลา 13 นาทีผ่านครับ
ทีไหลไปต้องไม่ยอมเข้าเฮ้ยหยุดไม่ได้ว่า
2 4 6 คะแนน
14 นาทีใกล้เข้ามาแล้วเฮ้ย2 4 6ไล่4ไล่5ก่อนนนทบุรี5 3 8ว่าเมื่อคืนนี้ก็น่าดูเหมือนกันนนทบุรีชมรมแล้วก็ ยกไป เอานะ ยังอยู่อีกหนึ่งทีมด้วยเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับว่าอยู่หนึ่งทีมนะครับ
ตะกร้อไล่ไม่เยอะนะตะกร้อไล่ไม่เยอะนะ5 3 8
พรุ่งนี้ก็มีสิงห์บุรีนะครับบททราบ
ไล่12 คะแนนของนายโต้งเจเลวัดงาม
เพศขอเพศขอ ศีรษะเบอร์ 7 แต่ชุดนี้นะครับ
ไล่ไม่เยอะ 600ได้คู่เลย
ชุดนี้จะเข้าไปได้นี่โอ้โห อยู่อันดับ3อันดับ2นี่เข้ารอบแน่นอนครับบททราบ แม่มันกินใจตรงนี้ไหลเท่านั้นไม่เข้านะครับตอนนี้ระบัดและขายอยู่นะครับนักกีฬาทำยังไงต้องให้เตะให้ได้540นะครับ ศีรษะก็10ศีรษะไปมิ้น
โอ้โห
ไหลครับ
ตะกร้อแต้มแปรตะกร้อแปรถามที่เตะแต้มนี้ไม่ใช่ว่าง่ายๆเนี่ย
ไป ว่าแล้วสิงห์บุรีด้วยนะครับเจอแน่ว่าออสเล็กอย่างนี้หรือว่า
แต้มเกี้ยวเลยเนี่ย
ในเซฟนะครับหนูดาวอย่างนี้ ว่ามันได้ลุ้นจะโดน 15พอลามายังไงวะ
บวกก็ 18 พอสูง
ว่าอากาศดีเว้ยเคเว้ยวันนี้เว้ย
ก็หายไป 60 ใช่
เหมือนเมื่อวานเบี้ยเลย เมื่อวานเซอร์นี่เฮอริเคนเข้าว่าถล่มทลายมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ศีรษะเข้าไปก่อน10 คะแนนเบอร์มิน
ศีรษะหมายเลข 3 ในมิ้น 10 คะแนน
หมายเลข 3ไป
เปลี่ยนป้ายไปก่อน
โจนมิน
มาบวกมือกระโจนเข้าไป
15 นาทีกว่าแล้ว
พระรามของนายมด
266กระโจน
โอ้โห
โอ้โหไม่ไปเว้ย
มันชนสันเด้งแรงจัง
ย้อนไหลมา หน้าเท้าไปก่อน ยกไปยาวเยลโล่
พระลานายาว
น้ำเงินก็ดี
ตีไหลนายอโอ้ยชนขอบบน
เรียบร้อยอ้าวไอ้หน้ามดเอ้ยอะไรวะ15 ใบอย่าท้อยเนาะ ปัก สีตาก็10หน้าเท้าไปก่อนครับไหล12มิน10คะแนนมินจ้ะ
ศีรษะหมายเลข3 ในมิ้นอีก 12 คะแนน
เบอร์ 3 เบอร์ 3 นี่เก่งเล็กเลย ครั้งที่2 ขยับมา2
เอาเว้ย
ปีเนี่ยขึ้นแถวบนเลยนี่มันต้องอย่างนี้ต้องตะกร้อ
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เราพัฒนาใจรักอนาคตมีหมดตะกร้อระบวง
เอาเว้ยเอาเว้ย
นี่ครับนี่ก็มาตะกร้อก็ไฟฟ้านครหลวงไหลเข้าไปกระโจน15บวงมือจ้า เป็นยังไงเป็นยังไงเอามาเลยครั้งที่2ครั้งที่
มาโบกมือนายอ 15 คะแนน
2 จัดไปจัดไป
เอาเว้ยเอาเว้ยทำเยอะๆเบิ้ลไหลเข้าไปอีก 12 คะแนน
เอาละเอาอีกแล้วมีเหนย เอาละ12ไปละศีรษะก็10ตีไหลมาครับกระโดด15ตีไหลมาแล้วศีรษะ10คะแนน
ศีรษะไม่เข้า
ยังไงดีพลามลงไหมศีรษะก็10เลย17รอบผ่านแล้ว303บัตรจำหน่ายขายอยู่16 นิ้วลอตเตอรี่1ชุด60 บาท60 บาทแล้วนะครับช่วยกันช่วยกัน หนาบวงมือ หมดว่าไง มินใส่ไปเลยพอลามมา เอาโดด15มาอีกแล้วเบอร์ 3 เบอร์
โดด 15 คะแนนของนายมิ้น
3 ในมินในเอ็น
15 คะแนนจ้า
เอาแล้วจะไป
คะแนนตอนนี้ 318 เวลา
โยงแล้วเว้ยโยงแล้วทีนี้แล้วมึงเดือดร้อนแน่ละชมรมตะกร้อลพบุรีบ้านฉันด้วย538ทำได้เอาไป
16 นาทีเศษ
คุณมีความสามารถฉีกเขาได้ฉีกไป ว่าเราเพลขอจะมีแต่เพชรพร้อมเม็ดเอามานั่งรอแล้วนั่งรอแล้วพระราม2 15หมินกระโดด15มาอากาศมันมาให้เป็นใจเหลือเกินเว้ย
เพชรพอมิตร
ไม่มีลมด้วย
เพชรพอมิตรนี่ประเภทไหน
เอาแล้วเว้ยมีแต่กินไก่หอมจนใจเหลือเกินยาวเย็นล้อโถ ย อ้าวยอ
บัตรรอบที่3ออกจำหน่ายแล้วนะครับช่วยอุดหนุนหน่อยนะครับบัตรการกุศล
ช่วยกันอุดหนุนหน่อยแล้วอุดหนุนหน่อยออกจำหน่ายแล้วไหลก็ไป ศีรษะโอ้โหยาวเว้ยอย่าโด่งยาวยาวเฮ้ยโด่งให้เว้ยเฮ้ย18 นาทีกว่า18 นาทีกว่าไหลยอ ศีรษะยาว ไหลยอ ไหลยาว โอ้ยหน้ามดเอ้ยฮึบอย่าหยุดไว้น้อง เฮ้ยเม่นขอด้วยโธ่ แม่ว่าอยากให้มันเข้าเว้ยมาถ้าเข้ารอบไปได้แล้วมึงงานเข้าแล้วมาไหลไหล12แล้วเอาใจเย็นๆใจเย็นๆเอา19 นาทีเอาละครับ19 นาทีจัดมา
19 นาทีครับ 318
เราว่าตอนนี้ไหล 12แดงแจ๋เลยนะนิ่งเว้ยฮึบแม่มันติดตรงไหนวะ
ดันยังไม่ถึง
เอาใหม่เอาใหม่เอา ไหลไม่ถึงครับ มืดแม่หัวใจก็สู้กันทุกคนนักกีฬาก็อยากจะเข้านี่นะวะ โตมาก่อนก็โอเค3 แต้มมาวะไอ้น้องรัก เรียบร้อยสีจะมายาวแม่เว้ย จะ20นะพี่อาโห
โอ้โห
น่าเห็นใจเว้ยอ่ะสีจะ10 คะแนนไป เอาละวะบดพลาม15สีจากก็10 คะแนนแม่
ศีรษะ10 คะแนนของ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วขอขอบ
หมายเลข 4